โอ้สวัสดีครับ ได้เวลามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผม Daniel Fraser ฝรั่งทรงไทยนะครับ เมื่อถึงช่วงเทศกาลตรุษจีน หรือ Chinese New Year วันขึ้นปีใหม่ของคนจีน บรรยากาศมันดูคึกคัก มันดูสนุกสนานกันมากนะครับ บรรยากาศอย่างนี้ในเมืองไทยผมชอบมากๆครับ ซึ่งตัวแดเนียลเองก็เคยได้มีโอกาสเดินเที่ยวชมตามตรอกซอกซอย ก็จะเห็นศาลเจ้าจีน มีผู้คนจะมาไหว้เจ้าขอพรกันมากมาย หรือสถาปัตยกรรมสไตล์จีนต่างๆ ที่สวยงามมากเลยนะครับ แล้วเมื่อแดเนียลได้เห็นภาพบรรยากาศจีนๆอย่างนี้ มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่แดเนียลไปเรียนเชิดสิงโต การเชิดสิงโตกับคณะสิทธิ์เจียวอีเตี้ย สิทธิ์เจียวเตียอี้ไม่สิทธิ์เจียวตีเอียใช่คณะสิทธิ์เจียวตีเอีย ภาษาจีนอย่างนี้มันยากเหมือนกันนะครับ ซึ่งเจ้าซึ่งเจ้าซึ่งเจ้า แล้วอันนี้ได้ยินไหมครับ มันเสียงดังหน่อยนะครับ แต่มันดูเหมือนว่ามีคณะกำลังจะเชิดสิงโตอยู่นะครับ อยากรู้จริงๆวะ ถ้าทำเอง มันยากไหม ยากขนาดไหน เดี๋ยวผมจะไปถามเขาดีกว่านะครับ สวัสดีครับพี่ครับ ผมชื่อแดเนียลครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับพี่
ผมชื่อปุ้ยครับ
พี่เป็นคนสอนเหรอครับเป็นครู
ครับผมเป็นคนสอนครับ
แล้วพี่ครับ กว่าจะกลายเป็นขนาดสิงโตอย่างนี้มันยากไหมครับ
ก็ยากครับพอสมควรครับส่วนมากเด็กมันจะท้อมันจะออกไปเยอะส่วนที่อยู่นี่คือเด็กของเราคือเด็กในบ้านที่เราดูแลแล้วก็เลี้ยงดูเขากว่าจะมาเป็นคณะสิงโตได้เนี่ยต้องลงทุนหลายอย่างทั้งลงทุนทุนทรัพย์ลงแรง
จริงเหรอครับ อืม ใช่
ความตั้งใจแล้วก็
ก็เวลา
เวลาจริงๆที่เด็กทุกคนจะมาทุ่มให้ และอีกอย่างที่เป็นไฮไลท์ของสิงโตเลย
ครับ
คือการต่อตัวคือยืนบ่าขึ้นไปข้างบน
สูงมากเหมือนกัน
ครับสูงครับเราจะซ้อมให้ชำนาญแล้วก็เชี่ยวชาญในการแสดงแล้วถึงจะมาแสดง
อืม
ครับมันจะขึ้นอยู่กับความปลอดภัยที่เราซ้อมมามากแค่ไหน
ถ้าแดนอยากจะลองเรียนเป็นสิงโตครับพี่ก็สอนได้ไหมครับ อยู่เมืองไทยนานแล้วเราก็ไม่เคยถามเลยก็ดูมันดูง่ายจริงๆนะครับแต่
ได้ครับได้ครับ
ขั้นตอนแรกก็ต้องทำอะไรครับ
เราต้องมาเรียนท่ายืนกันก่อนท่าแรกคือท่ายืน
ถ้ายืน เหมือนสิงโตมันคงง่ายนะ
ยืนกลางขาไปเล็กน้อยเยอะไปเยอะไปเยอะไป
ครับ
แบมือเหมือนขอตังค์อ่ะขอ
ขอตังค์ ขอยืมหน่อยได้ไหมครับ
<laughs> เดี๋ยว
แบบจะนั่งรถเมล์มา
เอาท่าพื้นก่อนท่าพื้นก่อนท่าพื้นก่อนกลางขากลางขา
อ้าว ขั้นตอนแรกคือแบบการยืน
ยืน ย่อมันก็ย่ำ
มันซูโม่มากกว่าสิงโตนะ
ใช่ สิงโตมันต้องย่ำ
ซูโม่ต้องทำอย่างนี้
มือข้างขวาจะบิดออกข้างซ้ายบิดเข้าหาขวา
สิงโตทำอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเดิน
สิงโตในเมืองไทยก็
เขาจะเดินอย่างนี้สิงโตต้องกางออกกางออก
ทำ เป็ด มันก็ยากหน่อย
เราย่ำเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ต้องออกไปเรื่อยๆเดินไปมันต้องครอบหัวสิงโตหัวใหญ่ๆไม่ใช่เราเดินอย่างนี้นะใครเห็นแล้วก็หาว่าเราบ้า เขาครอบหัวสิงโตเสร็จแล้ว
เขาเห็นว่าแดเนียลบ้าตลอดเวลาเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเขาก็ทำอะไรกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ใช่ อ๋อนี่ซ้อมท่าเล่นอยู่
อันนี้อีกท่าหนึ่งแดเนียลขอเล่นอย่างนี้ด้วยได้ไหม
เอาขอเล่นเหรอ
เขาอยาก เล่น
เอามาเดินมาข้างหน้ามาข้างหน้าจับเอว
เป็นตุ๊ดสิงโตเหรอครับ
เป็นตูดสิงโต
เหมือนแบบชีวิตจริงก็ต้องเริ่มต้นจากเป็นท้ายก่อนเป็นหัว
ใช่ถูก
โอเค3 2 1
เอา ถูก ไม่ใช่ไขว้ขาตามครับมาเดี๋ยวขาก็พันกันพอดี นี่เห็นไหม
โอ้โอ้
นี่ ไว้เลยให้ไว้ให้ตามทันหน่อยโอ้ย ช้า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 เดี๋ยวขาปัด
โชคดีเราไม่ได้แสดงวันนี้นะอันนี้เป็นการซ้อมอย่างเดียว
ใช่ฮะ
เดี๋ยวโยเองอยากเป็นสิงโตแต่ขอเล่นเป็นหัวได้ไหมครับเล่นหัวที่
ได้ จะลองเลยใช่ไหม
ใช่ลองเลยครับลองเลย
ลองเลย เอาหัวมา
สุดยอดเลยโอ้เห็นแล้วว่าต้อง
นี่การนี่ตา นี่ตาที่กระตุกได้คือตัวนี้เห็นไหม
ขยับ เฮ้ย
เห็นไหม แล้วนี่ปากเนี่ยคือเราเอานิ้วกระดกกระดกกับ
ครับ แล้ว
แดเนียลครอบเลยลองครอบดู
ครับ
ปึ๊บ ปากงาปากบ่อยๆกระพริบตาด้วยกระตุกตาด้วยเอามือกระตุกตาด้วย
แล้วก็กระพริบตาหัว แล้วก็โอ้ แล้วก็ผมอ้าวมันติดนิ้ว
เป็นไง <laughs>
แดเนียลได้รู้ว่าเล่นเป็นสิงโตมันยากอยู่แล้วนะครับแต่พี่ปุ๋ยก็บอกว่าแดเนียลผมมีหน้าที่ที่ง่ายที่สุดสำหรับแดเนียลครับมันเหมาะสำหรับแดเนียลจริงๆนะครับแล้วแดเนียลเจอหน้าที่ใหม่ <laughs> ของวันนี้นะครับโอเคพี่ผมพร้อมแล้วนะครับ ยอดโอเค โอ้ my god มันร้อนมากจริงๆ
สนับสนุนฝรั่งทรงไทยโดย Royal Hill Golf Resort and Spa สนับสนุนฝรั่งทรงไทยโดย ห้องอาหารซีต้าคาเฟ่โรงแรมฮอลิเดย์อินกรุงเทพสุขุมวิท 22
ผมพร้อมที่จะเรียนรู้ทำอาหารแบบไทยๆนะครับวันนี้อาจารย์นิ่มก็บอกว่าแดเนียลเราจะทำอาหารกับอันนี้นะครับ เขาบอกว่ามันขนมจีน เขาให้แดเนียลมาซื้อมาแล้วแต่ผมรู้สึกว่า วันนี้เมนูดูง่ายมากนะครับเพราะอันนี้เป็นขนมจีนแล้ว พร้อมกินแล้วนะครับ วิธีการทำคงไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะไปคุยกับอาจารย์นิ่มดีกว่าครับ โอ้โหสวัสดีครับอาจารย์นิ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แล้วแดเนียลมาซื้อขนมจีนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้ถูกต้องหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย
ดีมากสบายใจมากครับปกติแดเนียลไปซื้อผิดทุกครั้งอันนี้อาจจะเป็นครั้งแรกที่แดเนียลไปซื้อถูกแล้วอาจารย์นิ่มครับวันนี้ตกลงว่าเราจะทำขนมจีนเป็นคู่กับอะไรครับ
ขนมจีนน้ำพริกค่ะ
น้ำพริกกะปิที่โอ้ทำไมไม่บอกว่าผมจะไปซื้อที่ตลาดนะครับน้ำพริกกะปิก็มีเยอะเยอะแยะเลย
อืม จริงๆแล้วน้ำพริกกะปิเนี่ยที่เดนเนียลเข้าใจเนี่ยมันเป็นเครื่องจิ้มชนิดหนึ่งที่เรากินคู่กับผักสด
เอา
อ่า
เป็นเครื่องจิ้มใช่ไหมแต่ไม่กินคู่กับขนมจีน
ใช่ ไม่ใช่กินคู่กับอันนี้แต่วันนี้ที่เราทำเนี่ยเป็นขนมจีนน้ำพริกจะมีลักษณะที่เป็นน้ำแกงราดแต่ว่ามีรสชาติที่มีออกหวานแล้วก็เผ็ดเล็กน้อยขั้นตอนแรกนะคะวันนี้เนี่ยขนมจีนน้ำพริกเราเนี่ยถ้าหน้าตาจะให้สวย
หวาน ใช่เมื่อกี้
เราจะต้องทำน้ำพริกป่นเจียวหน้า
โอ้ my god มีพริกแห้งเยอะมากเลยครับทำไมก็ต้องมีเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ น้ำพริกเนี่ยนะคะสำคัญที่หน้าตามันเราต้องการน้ำมันที่ได้มาจากพริกที่เราคั่ว
โอ้ โอเค
นะคะ
ขนมจีนน้ำพริกวันนี้ของเผ็ดอะไร
ขั้นตอนแรกคือเราจะคั่วพริกก่อนก็เอาอันนี้ลงในกระทะนะคะแล้วก็คั่วไฟอ่อนๆนะคะ
ครับ แต่อันนี้แห้งแล้วทำไมก็ต้องคั่วด้วยนะครับ
เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมน้ำมันระเหยของพริกจะได้ออกคั่วให้ทั่วๆเพราะไม่งั้นเนี่ยข้างล่างมันจะไหม้ก่อน
โอ้วันนี้ง่ายมากครับอาจารย์สบายจริงๆนะครับ
จะได้กลิ่นออกแล้วนะคะ
โอ้อาจารย์เป็นหวัดเหรอครับ
หอมไหมค่ะมันฉุนค่ะขึ้นจมูก
อ๋อ ผมก็เป็นฝรั่งคนไทยเขาก็
มันดูเหมือนง่ายเนาะ
คนไทยต้องชินไม่ใช่เหรอครับ ว้าว สงสัยว่าคนไทยเขาทำกันยังไงครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง อย่าเพิ่งไปไหนครับอาจารย์ผมมีไอเดีย อ่าฮะ
อ่า
ครับได้แล้วอันนี้จะช่วยเยอะ
อันนี้เชื่อเยอะ
แล้วก็ปิดจมูกดีกว่าครับอาจารย์ปิด
โอเคโอเค
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอเค <coughs> การทำอาหารไทยก็ต้องรับความเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ใช่
ได้แล้วค่ะดาเนียล
ว้าว
เราก็จะเอาขึ้นพักให้มันอุ่นๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะต้องมาตำก่อน
<coughs> อันนี้ ไฮแดเนียลเป็นคนตำไหมครับ
แน่นอน
โอเคแล้ววันนี้
แล้วก็ดาเนียลก็ตำให้ละเอียดนะคะ
ก็ต้องดูด้วยไหมกลัวว่ามันจะโดนตาแล้วก็โอ้ตายแน่นอน
ใช่ ดาเนียล เดี๋ยวอาจารย์จะสอนวิธีการตำเราก็เอามือนี้ปิด
โอเค อ๋อเอามือปิด่
ใช แล้วเราก็ขูดอย่างนี้มันจะไม่กระเด็น
โอเคขอทำหน่อยนะครับได้ไหมครับโอเคตำไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้ ใช่ครับให้ละเอียดเลย
แล้วให้เพราะอะไรรสชาติจะออกมาแบบ
ใช่ค่ะกลิ่นของมันจะออกมาแล้วก็สี
ว้าว น่าจะมีวิธีง่ายกว่านี้ครับอาจารย์เป็นไงบ้างครับ
เริ่มละเอียดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ warm น้ำมันให้มันอุ่นๆนิดนึง เราจะไม่ warm ให้น้ำมันมันร้อนมาก เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพริกเราจะไหม้
โอเคให้ผมทำอะไรครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ตักใส่ลงโถแก้วก่อนจานจะเอาทั้งหมดเลยค่ะแล้วเนี่ย
เอาเยอะแค่ไหนนะครับ อย่า
แล้วก็เทน้ำมันใส่ลงไป
น้ำมันที่เรียกว่า
น้ำมันพริกป่นเจียวหน้า
น้ำมันพริกป่นเสียวหน้าเอาไปหมดหรือเปล่าครับ
ใช่ แล้วเนี่ยเทไปหมดเลย แล้วก็แล้วเนี่ยก็คนให้มันเข้ากัน
แล้ว
นะคะ แล้วเราก็จะรอให้มันตกตะกอน
ขอโทษนะอาจารย์
ไหวไหมเนี่ยดาเนียล
ไม่ไหวเมื่อคั่วมัน
มันใช่ไหมเอาอย่างนี้
ชุนอยู่แล้วตอนนี้มันมากขึ้นทำไม
ดาเนียลไปล้างหน้าล้างตาดีก่อนไหมกัน
ไอเดียที่ดีครับโอเค
ดีเนาะ
แดเนียลจะไปล้างหน้าแล้วเราจะ เบรกสักครู่นะครับแล้วก็จะกลับมาดูกันว่าการทำน้ำพริกกับแดเนียลเป็นยังไงครับกับ
สักครู่ก่อน ค่ะ
Farang Songthai นะครับ โอ้ โทษนะอาจารย์
สนับสนุน Farang Songthai โดย แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000
ผมดีขึ้นแล้วนะครับอาจารย์ดีขึ้นแล้ว
รู้สึกดีขึ้นไหม
เมนูนี้เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับจริงๆนะครับอาจารย์ไม่ใช่แดเนียลคนเดียวนะครับผมเห็นว่าอาจารย์แล้วก็คนไทยทุกคนที่นี่ก็ทุกคนก็
เราด้วยใช่ไหม
จำกันหมดเลยนะครับ
นั่นน่ะสิอาจารย์ก็ว่าดานิเอลจะไม่ไหวอาจารย์ก็เลยเตรียมเครื่องที่เราจะทำน้ำพริกกันเดี๋ยวเราจะเอาหัวกะทิใส่ลงไปก่อน
มีอะไรบ้างครับ อันนี้คือน้ำมะพร้าวใช่ไหมครับ
ที่เราคั้นนะคะ
โอเค
ดานิเอลคนให้อาจารย์ที
คนไปเรื่อยๆคน
ค่ะเราต้องคนเรื่อยๆนะพอมันเดือดก็จะใส่พริกแกง
พริกแกงที่เราทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนั้นคือน้ำพริกป่นเจียวหน้า
อ้าว อันนั้นน้ำพริกป่นแล้วก็อันนี้คืออะไรครับ
แปลว่า อันนี้คือเครื่องแกงเราก็จะใส่เครื่องแกงลงไป
เครื่องแกง
ทีละครึ่งก่อนนะคะ
อ๋อ
อันนี้เนี่ยมันก็จะมีรากผักชีกระเทียมหอมแดงค่ะเราเอาไปคั่วให้มันหอมก่อนเราก็จะไปใส่กุ้งกุลาดำโขลกละเอียด
ครับผม ดีนะครับนี่นะครับอาจารย์
แล้วก็ต้องผัดให้มันกระจาย
ผมขอเครื่องเทศ หอมเนาะ
มันจะเริ่มมีกลิ่นแล้วเห็นไหมเราก็จะใส่
อันนั้นคืออะไรครับ
ถั่วเขียวนะคะเลาะเปลือกมันออกมันจะเป็นสีเหลืองๆอย่างเงี้ยเราจะเอาไปคั่วก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเราไม่คั่วมันจะไม่หอมเราก็จะไปต้มให้มันสุกแล้วก็มาโขลกละเอียด
โอเคโอเค ว้าวส่วนผสมเยอะมากเนาะ
นะมันจะเริ่มข้นนะคะทีนี้มันก็จะมีถั่วอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นถั่วลิสงคั่ว
ทำน้ำ ข้น
ป่นละเอียดเหมือนกัน
ถั่ว อันนี้เหรอครับ
มันจะเหมือนกับซอสพีนัทนะคะเราใส่เพื่อให้มันมันนะคะมันมีรสชาติอร่อยดาเนียลคนให้มันกระจายแต่ว่าก่อนนั้นเดี๋ยวเนี่ยมันจะข้นนะคะเราจะใส่หางกะทินิดนึง
คนไปเรื่อยๆธาตุ โอเค แล้ว
ก็จะปรุงรสชาติเครื่องปรุงรสเนี่ยมันจะมีน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำปลาเราก็จะชิม
จะมีเผ็ด แล้วอันนี้พร้อมที่ชิมหรือเปล่าครับมันดูร้อนหน่อยเนาะ
เราก็ต้องเป่า
โอเคเดี๋ยวเราจะชิมแล้วนะครับ ว้าวมันข้นๆเหนียว
ข้นๆเหนียวๆ
ใช่ไม่หวานไม่เค็มไม่เผ็ดก็ต้องมีน้ำตาลปี๊บมากกว่านี้นะครับเราจะคน
มีรส รอให้ละลายนิดนึงนะคะเราก็จะเสร็จแล้วชิมอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ ผมจะ พร้อมไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ระวังนะ
ค่ะ
ระวังนะโอเค
โอ้โห
ของแดเนียลอันนี้ก็ต้องถ้าจะชิมก็ต้องชิมแบบเต็มที่นะครับอาจารย์ไม่เอาแบบนิดๆหน่อยๆก็ต้องแบบเอาไปหมดเลยมันร้อนไหมครับ
โอเคขึ้นนะ
ครั้งที่สองนะครับ โอ้ Oh my god Oh my god คุณผู้ชมนะครับตอนนี้ปากแดเนียลเผาไปหมดไม่มีรสชาติเลยก็พูดอะไรก็พูดไม่เป็นเหมือนกันไม่ได้แบบ โอ้เดี๋ยวเราผมจะคนต่อ
เดี๋ยวคนต่อเนาะเราจะได้แล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออะไรเราจะใส่อะไร
จะลืม ครับ ครับ โอ้ตัวที่ตัวนั้นที่เราทำเอง
ที่เรา คิดว่าสำคัญเนาะ
ไทยลืมได้ไง
ลืมได้ไงเนาะ
เกือบตายกับตัวนี้นะครับ
ใช
โอเค่เราจะใส่ลงไปให้แดเนียล
งั้นดาเนียลไปเอากระบวยมา รู้จักเปล่ากระบวย
ขโมย ถ้ามีขโมยมาที่นี่บอกผมด้วยนะครับอาจารย์ผมจะป้องกัน
กระบวย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดาเนียลกระบวย
เอาอันไหนนะครับ
หาดูสิ ไหนไหนนี่คือกระบวย
กระป่วยทำไมมีชื่อตลกอย่างนี้กระป่วย
กระบวยกระบวย
ขโมย
ไม่ใช่
ขโมย มีคนมาขโมยกระป่วยของเราเราจะทำยังไงครับอาจารย์
กระบวย ใช่
ช้อนเราเรียกว่าช้อนง่ายกว่า
ช้อนไม่ได้ดานิเอลมาอยู่ไทยแล้วจะดานิเอลต้องพูดกระบวยกระบวย
กระป่วย กระบวยอันนี้คือกระป่วย
เก่งมาก ใช่เดี๋ยวเราจะตัก
What
ผิด
พี่อีกแล้ว
เราจะต้องตักน้ำมันมันไม่ใช่
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่
อันนี้เนี่ยเราจะใช้แต่น้ำมันมัน
น้ำมันมันคืออะไรน้ำมัน
น้ำมันคือไอ้
ของมัน
ไม่ใช่ค่ะมันจะแยกชั้นดานิเอลดูสิ
อ๋อมีสองชั้นนะมีชั้นบนที่เป็นสีแดงๆแล้วก็จะมีข้างล่างที่เป็นพริกเอา
ใช่ เราจะเอาแต่น้ำมันมันก็คือสิ่งที่มันลอยขึ้นข้างบน
น้ำมันมัน เดี๋ยวอาจารย์ทำไมให้แดเนียล ตำพริกบนนานขนาดนั้นทำไมเอาพริกบน
เอามาใส่เลยใช่ไหม
ผมไม่พอใจนะครับอาจารย์
ไม่ใช่ถ้าดาเนียลเอาพริกป่นที่ดาเนียลโขลกแล้วเนี่ยมาใส่เลยเนี่ยมันจะเผ็ด
อ๋อ ครับ
แต่ว่าเราอยากต้องการให้มันมีรสอะไรคะรสเผ็ดนิดหน่อย
ทำไมไม่บอกผมตกใจมากว่าอ้าวเราจะไม่ใช้แล้วโอเคถ้าอย่างนั้น
ใช่ นี่เราจะตักอันนี้สัก
ครับ
3-4 กระบวยค่ะมันจะเริ่มสีสวยขึ้นอ่ะพอแล
3 4สีส้ม สีส้ม เพราะเป็น้
วต่อไปนะคะอันสุดท้ายที่เราต้องใส่ก็คือหอมเจียวกับกระเทียมเจียวใส่ลงไปพอแล้วค่ะแล้วที่สำคัญนะดาเนียลมะกรูด
ครึ่งลูกฟังไหน
เม็ดออกด้วย
บีบลงไปหรือยังไง
เราก็จะบีบลงไปเลย แล้วก็ใส่ลงไปด้วยค่ะ
โอ้แล้วก็ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยค่ะเราต้องการกลิ่นมันแล้วเราก็คนใช่
อ่ะคราวนี้ มันลอยด้วย มะกรูดลอยน้ำ
น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว แล้วเราจะกินกันยังไงครับเอานี้ใส่จานแล้วก็กินได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าเราต้องทานให้อร่อยเนี่ยเราจะต้องกินคู่กับผักผักเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4อย่างจะมีผักสด
รสชาติหลายๆอย่าง ครับ ผักสด
แล้วก็ผัดผักก็คือเอาผักเอามาผัดกับน้ำมันแล้วก็ผักทอด
ผักที่เราผัด ศีรษะ ผักทอดที่เป็นผักที่เราทอดที่กลายเป็น
แต่ทีนี้อาจารย์เตรียมผักอย่างอื่นแล้วแต่ว่าจะมีอันนึงที่ให้ดานิเอลทำคือผักเหมือด
ให้เดนิเอลทำผัก
ใช่
เมือกไม่ใช่เมือกเมือก
เหมือด
ผักเมือกครับได้เลยครับอาจารย์
ใช่แต่ทีนี้เราจะต้องช่วยกันเคลียร์ก่อนเนาะ
แน่นอน ได้ แล้วอันนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ไม่ต้องดานิเอลวางไว้ก่อน
อ้าวอันนี้ไม่เคลียร์โอเค ขอโทษ
อ่า
โทษ
<laughs> โอเคแล้วก็ดานิเอลนะคะเราจะเอา
นะ
มะละกอ
โอ้
มะละกอ
papaya
ใช่แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอา
papaya โอ้ papaya
สิ่งหนึ่งที่ดานิเอลต้องใช้
จะเอา papaya มา ครับ เนี่ยอันนี้เป็นผักชนิดหนึ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับอันนี้เป็นผักที่เราเรียกว่า
อันนี้ไม่ใช่ผัก
อันนั้นคืออะไรครับอาจารย์
อันนี้ไม่ใช่ผัก อันนี้คือสารส้ม
สารส้มเป็นน้ำแข็งหรือเป็น
มัน
ก็ แข็งมาก
มันจะเฟือน
ไม่รู้ว่าเฟื่อนคืออะไรแต่อันนี้ไม่อร่อยครับอาจารย์ทำไมเอาหินมาผสมกับอาหารของเราอาจารย์
เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผักของเราเนี่ยมันกรอบ
อันนี้จะทำให้มันกรอบเหรอครับ
ใช่มันเป็นภูมิอุ้ยแม่มันเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ขอโทษ ผมเคี่ยวแรงมากเลยผม
ใช่ มันออกกันเลยเนี่ย
ทอด
เดี๋ยวเราจะปอกมะละกอนะคะแล้วก็ทำเป็นเส้นแล้วก็เอาไปล้างเพราะว่าไม่งั้นเรากินเนี่ยมันจะคันเสร็จแล้วคือเราจะขูดอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นดาเนียลทำเลย
ผม ให้ผมทำนะครับ
ใบมีดใบ เดี๋ยวก่อนดาเนียล
ได้แล้วโอเค เอายาวๆไหม
นี่อีกไม่ยาวดาเนียลสั้น
โอเคเอาสั้นๆขอโทษ
ๆดาเนียลอาจารย์ว่าเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดีกว่าไหมไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้กินกันวันนี้
ทำไมครับ ดีมากด้วยเพราะว่าเมื่อยมากจริงเมื่อยจริงๆนะครับมัน
เนาะ เราน่าจะได้เยอะแล้วล่ะดาเนียลทีนี้ขั้นตอนสำคัญเราจะเอาสารส้มไปคน
โซนอย่างนี้แล้วก็
สารส้มคนใช
ต้องสัม่ผัสก็ต้องให้มันจับตลอดใช่ไหมครับ
ใช่นะคนสักแค่นี้พอแล้วเราก็จะทิ้งไว้สักประมาณ5นาทีเพื่อให้มันกรอบเนี่ยแหละเป็นวิธีที่เขาทำผัดเหมือดทีนี้เราก็จะจัดผักกับขนมจีนของเราใส่จานให้สวยงาม
น่าสนใจมาก แช่ให้มันแช่ไว้ใน แค่นี้ จัด
จริงๆแล้วน้ำพริกเนี่ยเรารับอิทธิพลมาจากอินโดนีเซียจะมีอาหารอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสลัดกาโดกาโด
จิ กาโดกาโด
มันจะเป็นสลัดแขกแล้วกินกับน้ำแกงที่มีลักษณะข้นแล้วสีอย่างเงี้ย
ก็จะเริ่มกินยังไงครับอาจารย์มันดูสวย
เราจะเริ่มจากขนมจีน
ขนมจีน
นะคะ
มันคล้ายๆกับสปาเกตตี้ที่บ้านผมนะครับอะไรเยอะแยะมี
เราก็จะเลือกผักแล้วแต่ว่าดาเนียลจะเลือกทานอะไรแล้วเราก็จะตักน้ำพริก
ผัดปัก อันนี้ที่สำคัญนะครับพระเอกวัน่นี้ของเราคือน้ำพริกแบบไทยๆนะ
ใช ใช่ค่ะ
แล้วลองชิมนะครับเลย
ใช่ค่ะ เป็นไงมั่งดาเนียล
โอ้โหอร่อยมากๆ มีรสชาติอะไรเยอะแยะมีแบบมันเผ็ดนิดหน่อยไม่มาก
ครบเลย
ผมคิดว่าจะเผ็ดมากนะครับ
อืม
แต่มันเค็มข้นมันหวานๆมีเปรี้ยวมีทุกรสชาติแล้วที่สำคัญที่เราดูอย่างนี้เราอาจจะเห็นว่าน้ำพริกมันดูง่ายจริง
อืม อืมหวานหวานเปรี้ยวๆ อืม อืม ยุ่งง่าย
ๆนะครับ แต่พูดจริง ๆ ยุ่งยากมากครับอาจารย์
ค่ะ ยุ่งยาก แต่จริงๆแล้วนะคะคนไทยเลยไม่ค่อยได้ทำกันมันดูเหมือนเรียบง่ายไปเลยชีวิตนะคะทำอะไรก็ทานง่ายๆมันก็เลยขาดศิลปะจริงๆแล้วเวลาเราทานเนี่ยน่าจะมีศิลปะเพราะว่ามันจะได้มีอรรถรสด้วย
ใช่ครับอาจารย์แม้ว่าเป็นเมนูที่เราเกือบตายเมื่อเราทำนะครับเมื่อกี้แต่
อ่า <laughs> ใช่
สุดท้าย ยังมีชีวิตอยู่แล้ว
ยังมีชีวิตอยู่ใช่
ยังมีโอกาสที่กินอาหารอย่างนี้ที่เป็นศิลปะที่เราจะกินให้หมดนะครับ และวันนี้อยากจะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์นิม
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาก ๆ ที่สอนวิธีการทำอาหารอย่างนี้นะครับ แล้วคุณผู้ชมนะครับ อย่าลืมติดตามเรื่องราวของคนไทยทุกสัปดาห์นะครับว่าแดเนียลจะเรียนรู้ว่าคนไทยชอบอยู่กันยังไง แล้วก็กินกันยังไงอย่างนี้นะครับ สัปดาห์หน้ากับแดเนียล Farang Songthai นะครับ สวัสดีครับ